สวัสดีครับผม Jord Seaman ครับไม่ได้ทำเรือสักหลายวันมัวแต่ออกทะเลเล่นเรือตกปลานะครับนี่วันนี้ก็มาทำเรือกันสัหน่อยนะครับเอามาดูกันเลยนะครับว่าผมจะทำอะไรก่อนจะดูนะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะทำอะไรของเรือลำนี้นะครับ มาดูกันก่อนนะครับเรือลำนี้เป็นเรือ4เมตร80นะครับนี่4เมตร80 4เมตร80ก็คือ16ฟุตนะครับ cruiser เป็นเรือที่ดูสวยเชียวนะฮะเป็นเรือที่ลองเล่นมาแล้วแต่ก็ต้องมาเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยนะครับมาดูกันเลยครับ เรือลำนี้คือลองเครื่องมาแล้วนะครับเป็นเครื่อง60แรง60แรงกับ transom ตอนนี้ transom เนี่ย เกือบ20นิ้ว19นิ้วครึ่งกว่าๆนิดหน่อยนะครับวัดจากเนี่ยนะครับ19นิ้ว2หุนนะครับ ตอนนี้เราต้องได้25นิ้วครึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวมีตัวฉากพับตรงนี้อีกดีชิ้นงานเราเตรียมพร้อมมาแล้วนะครับหลังจากนี้ก็มีตัวปิดหน้าปิดหลังปิดกลางนะครับตัวฉากมาปิด นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโครงที่ยึดนะฮะตามแบบคือจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่แข็งแรงที่สุดนะครับ ผมดูแล้ว นะ ก็แข็งแรงเพราะมันเป็นมุมฉากแล้วก็ไม่ไปรบกวนด้านในนะครับเพราะด้านในเนี่ยมันมีโครงสร้างอยู่แล้วเราก็ถือว่าแข็งแรงแล้วมายึดเชื่อมตรงนี้อีกเพื่อลงมานิดแล้ว ดึงไปอย่างนี้ นะฮะทั้งซ้ายทั้งขวาจะแข็งแรงนะครับ เรือลำนี้เราต้องเสริมขึ้นมาเพราะว่า จะเป็นเครื่อง90แรง หรือ115แรงแต่ตอนนี้เขาจบที่115แรง ที่เหมาะกับการเชื่อมเรือนะครับ แบบออโต้นะครับ เสริมไส้โครงตรงกลางอีกชิ้นหนึ่งนะครับ และมีปิดหน้าปิดหลังซ้ายขวาด้วย ต้องวัดเข้ามุม ความเฉียงสองด้านจะไม่เท่ากันนะ แล้วก็น็อกก่อนนะครับใช้แนวเลยนะครับตอนนี้น็อก เรามาเชื่อมแนวนะครับใช้ระบบติ๊กนะครับเชื่อมตอนนี้ติ๊กนะครับแล้วก็เดี๋ยวเชื่อมตรงนี้เสร็จก็เป็นขายึดซ้ายขวานะครับ ติ๊กนะครับเริ่มโชว์แนวนะครับนี่นะครับ จากเดิม20นิ้วเครื่อง60แรงไม่ไหวนะครับเพราะท้องดีแล้วก็ สองด้านเลยครับเพราะตรงไหนเราถ่ายไปแล้วให้ดูนะครับตอนนี้เรา เพื่อให้สีเกาะติดแน่นก็ต้องเปิด หน้าผิวตลอดเลยนะครับ เพราะอลูมิเนียมนี่เป็นอลูมิเนียมที่ยังไม่เคยใช้งาน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับต้องขัด ให้ผิวสากเลยนะครับเปิดเขาเรียกว่าเปิดหน้าผิวนะครับ ด้านนอกด้านในได้หมดเลยนะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ เราเช็ดทำความสะอาด นะครับ ต่อไปก็พ่นสีรองพื้นแล้วนะครับ สีรองพื้นก็เป็นชูโคกุ A100 นะครับพรามเมอร์ เนี่ยสีรองพื้นเสร็จแล้วทิ้งไว้ 1-3 ชั่วโมงนะครับ เสร็จแล้วเราใช้กระดาษทรายเบอร์ 600 ถึง 1,000 นะครับลูบเบาๆลูบเบาๆแล้วเช็ดให้แห้งเช็ดคราบนะครับแล้วเราก็พ่นสีจริงอีก 3-5 รอบนะครับ โอเคนะครับถือว่าสมบูรณ์นะครับ จาก 20 นิ้วเป็น 25 นิ้ว เมื่อก่อนเครื่อง 60 แรง ตอนนี้จะกลายเป็น 115 แรง ขอให้เล่นเรืออย่างปลอดภัยและสนุกนะครับ ขอบคุณมากเจอกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ